สามารถที่จะ ขยายความ ได้ได้หลายพยัญชนะ ซึ่งความหมายมันก็คือ ตัวสังขารเนี่ย เป็นตัวที่ ที่ มันมันเกิดมาแต่เหตุ มันมีการ มีการต่อจิ๊กซอว์มีองค์ประกอบที่มันให้เกิดขึ้น มันมีการยกตัวอย่างว่า มีการเสริมเติมแต่ง จาก อย่างนี้ไปเป็นอย่างโน้นแปรเปลี่ยนไปเรื่อย ซึ่งซึ่งอาจจะโตขึ้นหรืออาจจะเล็กลงหรืออาจจะ ขาวขึ้นดำขึ้นอะไรแล้วแต่แล้วแต่สิ่งปัจจัยสิ่งนั้น มันก็เลย เช่นว่าพอเราเราไปคิดถึงควายอย่างเงี้ย ควายที่อยู่กลางทุ่งเนี่ย น่าเห็นไหมมัน องค์ประกอบ มันสามารถจะทำให้เป็นควายได้ทันทีเลย โดยที่ที่ต้องอาศัย หลายอย่างเป็นองค์ประกอบ ที่ว่า ความเป็นควายแจ่มแจ้งขึ้นมาใน ในในมโนภาพ ก็เลยสังขารตัวเนี้ย มัน มันอยู่ลอยๆไม่ได้ มันต้องอาศัย องค์ประกอบตัวอื่นๆเข้าเข้ามา เพื่อที่จะให้มันคงรูปอยู่ได้ ถ้าตราบใดที่ไม่มีองค์ประกอบเนี่ยมันมันก็จะเกิดวิสังขารหรือมันก็จะ มันก็จะเป็นอาสังกตะ มันมัน มันมันปรุงแต่งไม่ได้แล้วมันมันไม่มีเหตุปัจจัยที่จะทำทำให้มันเขาเรียกว่าสังขาร เขาเรียกว่ากลายเป็นวิสังขารไปเลย ก็ประมาณนี้ เข้าใจ
อืม แล้วเขาว่ามันแตกต่างกันยังไงครับ สังขารสังขารทั้งหลาย
ตัวสังขารกับสังขารทั้งหลายมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะแต่ตัวสังขารทั้งหลายเนี่ยมันจะปรุงจักรวาล อะไรก็แล้วแต่ที่ ที่ที่มันเกิดขึ้นน่ะ แสดงว่าสิ่งนั้นแหละ มันมาจากเหตุปัจจัยก็เรียกกันสังขารทั้งหลาย มันมันจะเช่นว่าน้ำอ่ะ มันก็มันก็มาจาก โอทูสองอะไรของมันเนี่ยนะผสมกัน หรือเมฆเนี่ยมันมันก็เกิดจากไอ้น้ำที่มันก่อตัวกัน ถ้ากายเป็น เป็นเป็น เป็นหยดน้ำหรือไอ้น้ำที่มันหนาซึบ มีความเข้มข้นสูงกว่าไอ้น้ำ ซึ่งต่างๆคือซึ่งซึ่งล้วนแล้วพวกนี้เขาเรียกว่าสังขารทั้งสิ้นสังขารทั้งหลาย มันมาจากการปรุงแต่ง มันมาจากการเป็นองค์ประกอบมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้น ก็ประมาณนี้ครับคำว่าสังขารทั้งหลาย
ขอบคุณครับแล้วท่านอื่นเขาว่าไงกันบ้าง ก็มีท่านอาจารย์เพียวคนเดียว ท่านชัยพงษ์ว่าไงครับ สะดวกไหมครับ พอดีลงจากแมคโครมา <laughs> เมื่อกี้เสียงดัง ได้ยินแว่วแววแววแวว ขออภัยด้วย
แต่แต่แต่ถ้าเกิดว่าแต่เกิดว่าตามที่พุทธบัญญัติหรือพระองค์ได้บัญญัติไว้เนี่ย
ท่านชัยพงษ์
ท่านก็จะชี้ตรงเอ่อตรงมาเรื่องคนน่ะนะเรื่องของมนุษย์อ่ะ เอ่อเพราะว่ามนุษย์ที่พูดได้ มนุษย์ที่ เอ่อ ทำกายกรรมได้มนุษย์ที่ที่มีการคิดได้อย่างเงี้ย ก็ก็ก็สังขารทั้งหลายของพระองค์เนี่ยก็คือสังขารสังขารสาม สามอย่างที่มันมีการปรุงแต่งทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทางกาย มีการปรุงแต่งทำให้เกิดคำพูดต่างๆนานาขึ้นมา โอยไอโอยเอยอะไรต่างๆก็แล้วแต่ก็ล้วนแล้วแต่ แต่มันจะมี วจีสังขารเกิดขึ้นก่อน จะเปล่ง วาจาออกไป เป็นจิตตสังขารตัวนี้ว่ามันก็ อ่ามัน มัน มันเป็น มันเป็นการ ปรุงแต่ง ทางด้านความคิด มันไม่ได้แสดงออกมาทางกายและวาจาหรอก แต่พวกแช่งในใจอย่างเงี้ยหรือไม่พวกที่ ที่ ที่มีความ ที่ที่คิดที่อยากได้ของผู้อื่นมันมันมันคิด มันคิดจริงๆมันสต็อปตรงนั้นก็ได้นะมันมันไม่ได้เสียหายอะไร แต่
โอเค
พอมันพอมันเกิดผัสสะ ขึ้นมามันยินดีพอใจ มากๆเข้ามันก็เกิดลักขโมย เกิดเพราะมันมันใจมันอยากได้อยู่แล้ว แต่พอเจ้าของมันไม่เห็นก็เรียบร้อย เสร็จโจร
โอเคโอเคเนาะ งั้นความเห็นผมบ้างเนาะ เพื่อจะแชร์ แลกเปลี่ยนกันเนาะ แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ความเห็น ของแต่ละคนก็ ก็เป็นเรื่องที่ พวกเราก็รับฟังกันเอาไว้เนาะ
Um, the problem is
ทีนี้ ความเห็นของพุทธองค์
in
เนาะ
thirty minutes,
ที่ท่าน ได้
I have to put
บัญญัติไว้เนาะ ที่ผมไปเจอมาเนาะ
So
ก็คือเรื่อง สังขารกับสังขารทั้งหลาย
so
ผมก็อยาก จะมาแชร์หน่อยเนาะ
long beans with onions in the oven.
แล้วผมก็พอ
Um,
ใคร่ครวญแล้วก็พอเข้าใจเนาะ ว่า ถูกผิดก็อันนี้ก็ลอง เพื่อนๆก็ลองช่วยกัน ลองพิจารณาดูเนาะ คำว่าสังขารเนี่ยเนาะ มันก็อยู่ในขันธ์ห้าเนาะ ที่เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนาะ ตัวเนี้ยนะ ไอตัวสังขารเนี่ยพุทธองค์ก็ขยายเอาไว้ว่า ขยายว่า เป็นการปรุงแต่งเนาะ การปรุงแต่งของสังขารเนี่ย ก็เหมือน เป็น ที่เรา เวลาทำ ทำสมถะวิปัสสนาเนี่ย เมื่อ
Me and you go.
เมื่อจิตเนี่ย พยายาม
I mean,
พุทธองค์พยายามให้มา
I mean,
มาอยู่ ที่ลมเนาะที่เรียกว่ากายสังขารเนาะ
you know what? Too much trouble. White stuff.
แต่จิตเนี่ยมันจะไม่อยู่
Okay?
มันก็จะไปของมันเนาะ เผลอปั๊บหนึ่งก็ดิ้นไปที่ เวทนาเนาะ ความสุขความทุกข์ว่า
Slow, slow.
อทุกขมสุข หรือไม่ไม่ก็ไป ที่สัญญา สัญญาก็คือ นั่นแหละที่รู้กันว่าความจำได้หมายรู้ ว่าไปจำโน่นจำนี่จำความสุขจำความทุกข์แล้วแต่เนาะ ต่อไปก็มันก็ มันก็จะดิ้นไปที่สังขาร ดิ้นไปที่สังขารนี้พุทธองค์ก็กล่าวเอาไว้ว่าเนาะ เป็นเรื่องของการปรุงปรุงแต่งนะ ปรุงสร้างนะปรุงแต่งไปเรื่อยเนาะ แต่งปรุงไปโน่นปรุงไปนี่ปรุงไปนั่นโอ้พรุ่งนี้จะไปไหนดีวันนี้เรื่องเก่า เรื่องสัญญามั่งวนไปวนมาให้การปรุงแต่งแต่งไปเรื่อยเนาะ ว่าเราเออเดี๋ยวจะไปสร้างไอ้นู่นเดี๋ยวจะไปทำไอ้นี่เดี๋ยวจะไปขึ้นเครื่องบิน ปรุงไป เดี๋ยวจะได้เหาะเปล่าหรือจะจะได้ลาภจะได้ ถูกหวยไหมอะไรเงี้ยนะปรุงไปเรื่อยอ่าอันนี้คือสังขาร อ่าทีนี้ถ้ามาเปรียบกับสังขารทั้งหลายอันนี้พุทธองค์ก็บอกว่า อ่าอ่าก็มีอวิชชาเป็นปัจจัยใช่ไหม อ่าปฏิจจสมุปบาทนะ อ่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีนามรูปใช่ไหม อ่าเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเนาะ อ่าเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณใช่ไหม ไอ้เนี่ยสังขารทั้งหลายตรงเนี้ยตรงใน ปฏิจจสมุปบาทที่พระองค์ได้บอกว่าสังขารทั้งหลายเนี่ยเนาะ ก็หมายความว่า สังขารทั้งหลายก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเองเนาะ ทั้งห้า ทั้งห้าส่วนเนี่ย นะที่เรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ย พุทธองค์เรียกว่าสังขารทั้งหลายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ แตกต่างกันเนี่ยนะ สังขารทั้งหลายนี่ก็คือขันธ์ห้านั่นเองเนาะ อันนี้เป็นคำของพุทธองค์นะจะถูกผิดก็ ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะผมก็จำมาอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวก็ทีนี้ไอ้ ความแตกต่างเนี่ยเนาะ คำว่าสังขารเหมือนกัน แต่ว่าสังขารทั้งหลายกับสังขาร ก็มีด้วยประการฉะนี้เนาะสาธุครับ
Two Christmas events. We have Mary, that's a serious one tonight, and then this one. That Finn gets
ทีนี้ เพิ่มเติมให้นิดนึงแถมแถมเนาะ พุทธองค์บอกว่าสังขารทั้งหลายเนี่ย หรือขันธ์ทั้งหลายเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยเนาะ มันก็ประกอบไปด้วยเนาะ สัตว์ทั้งหลายด้วยเนาะ สัตว์ทั้งหลายที่ เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเนาะ ที่ อยู่ในสังสารวัฏนะ เกิดแก่เจ็บตายก็คืออยู่ในสังสารวัฏเนาะ คำว่าสังสารวัฏเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันรวมหมดเลยเนาะ ตั้งแต่นะ นรกเดรัจฉานเปรตวิสัย สามคติข้างล่างเนาะ ส่วนข้างบนก็เป็นเรื่องของมนุษย์เทวดาเนาะ แล้วก็พรหมนะพรหมกายิกาเนาะ แล้วก็ สูงขึ้นไปก็ไปพวก เทวดาชั้นสุทธาวาสเนาะ จนกระทั่งไป บรรลุสุด ที่สุทธาวาสมีอีกห้าชั้นเนาะ จนกระทั่งไปถึงนิพพานเนาะ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เป็นเรื่องของสังขารทั้งหลายที่ยังยังมีสังขารทั้งหลายอยู่ ก็เรียกว่าขันธ์ห้านั่นแหละเนาะ ส่วนในขันธ์ห้านี่ก็ มันก็เป็นเรื่องของ มีมีรูปเนาะ แต่ที่จะไม่มีรูปก็คือ อรูปภพนะไม่มีรูปนะไอ้ตรงนั้นก็พอเลยอรูปภพไปแล้วเนี่ย รูปภพนี่ยังมีรูปอยู่นะ นอกนั้นยังมีรูปหมดทั้งหมดเนาะ ตั้งแต่ เรื่องของ กามภพเห็นไหม กามภพแล้วก็พอหลุดจากกามภพไปก็เป็นรูปภพเนาะ พอหลุดจากรูปภพก็เป็นอรูปภพก็คือไม่มีรูปนั่นเองเนาะ เมื่อไม่มีรูปมันก็มันก็มีแต่สังขารไม่ทั้งหลายเนาะ ก็สังขารไม่ครบเพราะไม่มีรูป อาจจะอาศัย อาศัยทิพย์เนาะ อันนี้คนจะไปติดตรงเนี้ยเนาะ เวลาจะอาละอ่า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 ละละได้เนี่ย อ่าอ่าที่ว่า อาละ อ่า อุปทานนะนะ พอละอุปทานได้แล้วเนี่ยเนาะ มันก็ยังไปติดอยู่ตรง อารูปนี่แหละเนาะ ที่ว่าที่ว่า ยัง อุปธิอ่ะที่ที่ที่ถกกันเรื่องอุปธิอุปทานนะนะ อุปธิก็คือยังอุปทานยังหลงเหลืออยู่นะเศษเขาเรียกว่าเศษอุปทานนั่นแหละนะ ก็เหมือนเศษกรรมอ่ะที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย มันไม่หมดกรรมนะ ที่จริงกรรมมาหมดแล้วแต่มันยังมีเศษกรรม นะพุทธองค์บอกเนี่ยเศษกรรมนะที่คุณจะต้องมารับวิบากอ่ามาอ่าแล้วคุณไปทำกรรมเพิ่มคุณก็ต้องรับวิบากกรรมเพิ่มใช่ไหมอ่าแล้วถ้าคุณไม่ไม่อ่าสร้างกรรมเพิ่มคุณก็จะมีวิบากกรรมเล็กน้อยนะอ่าและคุณก็จะหลุดพ้น อ่าตามขั้นตอนอ่าที่เรากล่าวว่าเจตนาเป็นตัวกรรมอะเนาะ ถ้าเรามีเจตนาอย่างไรนะอ่าความถูกความผิดหรือความดีความชอบ หรือความไม่ดี มันก็จะเป็นอาหารเนาะเป็นบุญ เป็นบาป บุญกับบาปต่างกันยังไงเนาะ บาปก็คือต่ำจาก ต่ำจากมนุษย์ลงไปนะ เรียกว่าบาปแต่ก็เป็นอาหารของบาปนะอาหารของบาปมันก็จะมีอาหารของตั้งแต่อาหารของนรก อาหารของสัตว์ เดรัจฉานและอาหารของเปรตเห็นไหมเนี่ย มันก็เป็นเป็นอาหารเรียกว่าเขาเรียกว่าอาหารเหมือนกันแต่เป็นอาหารทางบาปเนาะทางทางอกุศล เมื่อเราถ้าเราสร้างกุศล มีแต่มิจฉา มีแต่สัมมาไม่มีมิจฉา อาหารทางบาปก็ไม่มีเนาะอาหารทางบาปก็เช่นเราไปเสวยนรกอ่ะมันก็มีอาหารอ่าเป็นลายอ่าอ่าเป็นเป็นการอ่าถูกทุกข์ทรมานนะอ่าเมื่อหมดอาหารนรกแล้วแล้วก็หลุดจากนรกขึ้นมาก็เป็นเดรัจฉานหรือจะเป็นเปรตหรือจะเป็นมนุษย์ก็ว่าไปเนาะแต่อาหารทางอ่าทางเทวดานั่นก็คือสร้างความดีที่อริยทรัพย์ที่เราทำบุญทำกุศลทำความดีอ่าทำสร้างกุศล ต่างๆไว้เนี่ยนะเราก็จะไปไปไปรับอาหารทางทิพย์เนาะอาหารของทิพย์ของ ของเทวดาเนาะของพรหมพรหมกายิกะนะแล้วก็เมื่อเมื่อเมื่อเราละหมดทุกอย่างนะไม่เอาอะไรทั้งนั้นทั้งบาปก็ไม่เอา เอาแต่ทางกุศลเพื่อจะให้หลุดพ้นนะ ทิ้งละทิ้ง เขาเรียกปล่อยวางลดละจาคะให้หมดนะนะ เมื่อหมดจาคะแล้วเนี่ยที่เรียกว่า อ่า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  อ่า อ่าละ อ่า สังโยชน์นั่นแหละเนาะสังโยชน์สิบได้หมดนะเนาะ ละสังโยชน์สิบได้หมดนะอ่าแล้วก็แล้วก็หลุดพ้นเนาะ หลุดพ้นก็ก็ไปอ่าค่อยๆทยอยหลุดพ้นเนาะอ่าที่ว่าอ่าอ่า เขาเรียกว่า นิพอ่า นิพพานนั่นแหละเนาะอ่า อ่า อ่าอุปอุปอ่า เขาเรียกว่า ปฏิมรรค โสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลอนาคาปฏิมรรคอนาคาปฏิผล อรหัตตมรรค อรหัตผลนั่นแหละเนาะ เมื่อเมื่อเราไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย เราก็ละละไปหมดเนาะเมื่อละหมดเราก็เข้าสุญญตาเนาะ แล้วก็เป็นหลุดพ้นเนาะ เรียกว่า เป็นอมตะนะไม่มีการเกิดการการแก่การเจ็บการตายนะ ตรงนั้นก็จะ เป็นกุศลของทุกคนเนาะสาธุครับ
สาธุครับสาธุก็แจ่มแจ้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ สัพเพสังขารา ทุกสรรพสิ่ง ที่เป็นสังขาร หรือสิ่งที่มาเป็นองค์ประกอบทุกสรรพสิ่ง ที่เกิดขึ้น อนิจจัง หรือทุกขัง ทุกขา อนิจจาทุกขา ซึ่งแต่ตรงนี้ก็ ก็ว่าด้วย ขันธ์ห้าขันธ์นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไม่ว่าจะเป็น ภูเขาเม็ดทราย ไม้ขีดควันยานเรือรบ ดวงดาว จักรวาลต่างๆ เป็นสัพเพ สังขารา เรียกสัพเพสังขารา มันเป็นก้อนใหญ่ที่ ที่ที่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว และสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นถ้ามันเกิดขึ้นก็ ก็เรียกสัพเพสังขารา แต่ไอตัว ไอตัว สังขารา ปัจจยา วิญญาณัง พระองค์ก็จะชี้มาที่ วงจร ที่ทำให้เกิดทุกข์หรือความดับทุกข์ ของมนุษย์และสัตว์ สัตว์ที่มีวิญญาณ นี่ก็คือธรรมมันจะมันจะโดนจำแนก ก็เรียกรอยย่อยออกมา เฉพาะใช้กับคนและสัตว์ เพราะว่าสัตว์ที่มีจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็น นรก เดรัจฉาน เปรต มนุษย์เทวดา ก็เลย สังเกตดูว่า จริงๆแล้วจุดกำเนิดของความทุกข์มันอยู่ที่สังขารนะ แต่ด้วยด้วยความ อะไรไม่รู้ เพราะว่าเพราะว่าสังขารมันไม่มีใครไประงับมันได้ ก็เลย ก็เลยพอมนุษย์เกิดมาเนี่ย มันต้องเดินมันต้องกินมันต้องคิด มันต้องมันต้องเดินมันต้องพูดอ่ะ แล้วมันต้องคิดอ่ะไอ้สามอย่างเนี้ย มันก็เลย เอ่อโดยธรรมชาติ มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันเป็นธรรมดา ก็เลยพระองค์ตรัสขึ้นมาคำว่าอวิชชาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ที่วิเศษมาก แต่แปลเป็น เป็นไทยอ่ะคำว่าอวิชชาเนี่ย มันก็ มัน มันก็แปลไม่ได้ ก็อยู่ๆคุณเกิดมาคุณก็ต้องเดินคุณก็ต้อง เคลื่อนไหวคุณก็ต้องอาศัยพูด ต้อง คุณก็ต้องคิด ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์มันมันก็เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้น แต่แต่สำคัญที่สุดก็คือ คุณจะ คุณจะมี เราเรียกว่าอะไรจะจะมีกายกายกรรมอย่างไรนั่นอีกเรื่องนึงนะ ในในในเมื่อเราเดินเราเหินเราก็ทำด้วยด้วยกายเนี่ยเราก็ต้องทำอยู่แล้ว แต่คุณจะพูดคุณจะพูดอย่างไรก็อีกเรื่องนะคุณจะคิดก็คิดอย่างไรอีกเรื่องนี่คือเป็นเป็นที่มาของ ของอวิชชากับวิชา มาจากความไม่รู้มาจากการเรียนรู้ มาจากรู้มากรู้น้อยหรือ อะไรต่างๆแล้วแต่ล้วนแล้วดิมันจะมากลุ่มที่ อวิชชาทั้งสิ้นตัวอวิชชาเนี่ยมันอยู่กลุ่มของปัญญามันอยู่กลุ่มของ อ่า อ่าโยนิโสมนสิการอายุโยนิโสมนสิการกลุ่มที่อยู่กลุ่มที่มันอยู่การใคร่ครวญ หรือหรือการปฏิบัติ วิต่างๆที่ให้เข้าถึง จิตที่ตั้งมั่นอะไรต่างๆก็ล้วนแล้วแต่มันมันมาอยู่ฝั่งอวิชชาทั้งสิ้น ที่จะนำไปสู่การกระทำคำพูดแล้วก็ แล้วก็ความคิด คิดดีคิดเลว ชั่วมากชั่วน้อย ชั่วทั้งวันด่าแม่เขาทั้งวันเบียดเบียนเขาทั้งวัน คิดอะไรก็คิดทางลบทั้งวัน นี่คือนี่คือจุดกำเนิด ไอ้ไอ้คิดพูดอะไรการกระทำมันเป็นสังขารอยู่แล้วล่ะสังขารทั้งหลาย ทุกคนต้องมี แต่สังขารของพระอริยะกับสังขารของ ปุถุชนน่ะมันก็มีความต่างกัน ด้วย ด้วยปัจจัยก็คือเนี่ย สติความเห็น ปัญญา อะไรต่างๆที่ ที่เข้าไปเห็นคุณเห็นโทษที่เข้าไป ไปไตร่ตรองว่า ถ้าพูดไปแล้ว ทำให้เราเป็นทุกข์ถ้าทำไปแล้วทำให้ติดคุก คิดไปแล้วทำให้เราไม่สบายใจนี่นี่คือ นี่คือตัวฝั่งอวิชชาและตัววิชามันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งที่ทำให้เกิดสังขารทั้งหลายเนี่ย มันก็สามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือ control สังขารเราได้ที่ทำให้เราสิ้นทุกข์ได้ นี่คือกระบวนการปฏิจจสมุปบาท ก็ประมาณนี้ครับผมก็ไม่รู้จะคุยอะไรเหมือนกันครับ
สาธุสาธุจบูลสวัสดีพี่วรพลสวัสดีคุณสงบพี่น้ำ น้องคาเบลแล้วก็คุณเปียว เชิญสนทนาต่อเลยเนาะ เดี๋ยวไม่ที่รับไปข้างนอกอาจจะไม่สะดวกในการคุยเนาะเสียงมันดัง สาธุมีอะไรก็ถามผู้รู้เนาะถามท่านเพียวถาม ปู่อาจารย์ปู่เนาะ แล้วก็ พี่น้ำ เดี๋ยวพี่วรพลก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันไปเนาะสาธุอนุโมทนาทุกท่านค่ะ
อืม ผมไม่ถามอ่ะคนยังมีทุกข์อยู่ผมต้องถามคนที่สิ้นทุกข์แล้วสิถึงจะตอบได้
ใช่ไม่ใช่เขาเป็นรุ่นพี่เราเขาตอบได้แบบท่านเพียวเนี่ยเขาเดินธุดงค์มาก่อนเขาทำอะไรมาก่อนเยอะแยะพี่น้ำเขาก็ทำอีกอย่างหนึ่ง อาจารย์ปู่ก็ทำอีกอย่างหนึ่งเอาอย่างที่เขาถนัดนะทำ
คือ คือผู้ที่ ปฏิบัติตนให้เกิดสังขารที่ไม่ที่นำไปสู่สิ้นทุกข์แล้วเนี่ย ต้องบุคคลเหล่านั้นเนี่ยน่าจะถาม ก็จะได้
เป็นผู้เข้ามา
อธิบายให้ชัดเจนได้แต่แต่
เขาไม่อยู่กับเรา คุณคุณครู
แต่เราก็เปรียบเหมือนเตี้ยอุ้มค่อมอ่ะ ครูพยายามอธิบายแต่ครูก็ยังไม่สิ้นทุกข์เนี่ยมันไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ชัดเจนไหมคำพูดนี้
ไม่ชัดเจน
ชัดเจน ชัดเจนเลยคุณบูลว่า ถามยังไงก็ตอบไม่ได้แล้วไม่รู้จะถามยังไง ไงคุณบูลว่า
พระธรรมมีอยู่ อย่ามัวสนใจตัวบุคคล สาธุ